โอเคครับผมก็ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผมเอง วัยรุ่น เอฟ เอฟ นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะ เอ้ยปีนได้ปะเฮ้ยปีนได้ <laughs> วันนี้ผมจะมา อุ๊ย มา มาสร้างบ้านให้เสร็จๆนะครับผม หลังจาก part ที่แล้วนะครับที่ผมได้ <coughs> ได้ ได้ ได้อะไรวะ เสียงเสียงย่าอาจจะรำคาญก็ได้นะครับ ซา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 โอเค ครับผมเดี๋ยวผมจะ ไป ขุดดินกันเลยนะครับไม่ใช่ขุดดินแหละ เอ้าอะไรวะแป๊บเดียวกูหิวอีกแล้วเหรอ เบื่อจริง แป๊บเดียวแป๊บแป๊บก็หิวแป๊บแป๊บก็หิวไอ้สัตว์เอ้ย เป็นอะไรท่านผู้ชมมันหิวอย่างเดียวเลยอะ แป๊บแป๊บก็หิวแป๊บแป๊บก็หิวแต่ผมหาสัตว์แต่นี้กินก็ได้ไก่ ผมขาดแคลนอาหารมากตอนนี้ สร้างบ้านให้เสร็จแล้วผมจะไปทำฟาร์มเอ้า โอเค ไอไก่นี่ก็ปล่อยวางไปนะ แต่ลามะนี่ก็ช่างหัวมันไป <coughs> นะครับ คือว่า กูลืมไปเลย กูลืมหิน หาแล้วผมลืมหินนะครับท่านผู้ชมขอโทษขอโทษด้วย อืม เอาเฮ้ยกูมีเนื้อย่างอยู่ตั้งแต่ part ที่แล้วนี่นะ แดกกันนี้ก็ได้ โอ้ย ย่าง ไป ผมกลับผมกลับไปขุดหินก่อนนะเอามาปูพื้น หินตรงนี้ก็ได้ดิเดี๋ยวแป๊บๆผมไปขุดหินเอ้ยตรงนี้ดีกว่า มีฐานด้วย นี่ขุด ฐานแป๊บนึง ขุดหิน เอาไปไม่มากนะ นิดเดียว โอ้เชื่อแล้ว ตกลงมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ขึ้นมา แม่งเอ้ย กลัวนะครับมันมืด อีกแกะ ไป อืม ผมได้ยินหน้าน่าจะ พอต้องการแล้วแหละ ผมจะตัดไปตอนที่ผม <coughs> เสลดนะครับ ผมจะตัดไปตอนที่ ผมสร้างโครงบ้านเสร็จแล้วกันโอเค โอ้ยท่านผู้ชม ผมตายอ่ะ ผมวิ่งเข้ามาแล้วมันไอ้นี่มันก็จัดการผมอ่ะ เชี่ย จะเอากูเหรอ พูดเลยเลยอ่ะท่านผู้ชมโอ้หัวร้อนชิบหายเลย โอ้ โอ้ โอ้ยมึง จบกันแล้ว ผมตายอ่ะท่านผู้ชมโอ้ อืมดาบผมหายเลยอ่ะโอ้ เดี๋ยวกูฆ่ามึงแป๊บนึง กูนอนก่อน แล้วตื่นมาจัดการมันนะครับ โครงบ้านผมก็ทำยังไม่เสร็จนะ โอ้ทำไมมันวุ่นวายจังอะ มันอันตรายเนี่ยโอ้ เนี่ยผมจะไม่มาอยู่ที่นี่แล้วนะผมจะย้ายบ้านแล้วนะ มันอันตรายอ่ะโอ้เดี๋ยววันนี้ผมจะกลับ ต่อยแม่งให้ตายเลย สู้ตายอ่ะสู้ตายอ่ะไอ้สัส ผมต้องย้ายบ้านแล้วอ่ะมันอันตรายมาก โอ้ ผมปวดหัวแล้วอ่ะท่านผู้ชมโอ้ คือแบบ monster เยอะเกินไปอ่ะที่นี่อ่ะ ไหน มึงจะเอาไงกับกูฮะฮะ ผมตัดต้นไม้ออกแล้วตรงนี้มันอันตราย monster จะเกิด ตัดออกแม่ง อย่างหัวร้อนอ่ะท่านผู้ชม monster ก็เยอะเกิน monster แม่ง monster เยอะจนกูไม่ไหวแล้ว ต้องมาเมี้ยวเลยไอ้สัส เชี่ย โอ้ monster เยอะ monster เยอะจริงแถวเนี้ยผมต้องย้ายแล้วนะผมอยู่ไม่ได้ กลับบ้านสายคือจบ ของหายหมดเลยอ่ะโอ้ เวเลย นรกส่งมาเกิดไอ้สัตว์ กูหัวร้อนมากเลยนะตอนเนี้ย กูไว้ไม่มึงอยู่ไม่ได้หรอก เอ้ยกูก็มีหินอยู่นี่แล้วกูจะไปขุดทำไมวะเมื่อวาน ไป อันนี้ผมเอาเตียงนอนไปด้วยดีกว่า ค่ำปุ๊บกูนอนแม่งตรงนั้นแหละ คือกลัวเตียงนอนไปด้วยอ่ะ ปัก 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 ไปตายไปซะพวกมึงอ่ะโอ้ ค่ำปุ๊บแม่งกูนอนแม่งตรงนั้นแหละ อืม ผมก็ตัดไปตอนที่ผมไปถึงบ้านแล้วกัน โอเคผม ตอนนี้ผมก็สร้างเสาแล้วนะครับ จะวางไม้นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านแล้วกัน โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นหน้าต่างแล้วกัน ตายเพราะเนื้อมือกูไอ้สัตว์ ผมยังแค้นมันอยู่ในพวก monster พวกเนี้ย ครับเองเนี่ย ไม่หมดโลกไปเลย อืม อืม จะมืดแล้วเหรอ เตรียมเลย นอนไม่ได้ เร็ว เฮ้ยมันนอนไม่ได้ทำไมอ่ะ โอเค โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับผม จบกันไปแล้วนะครับกับ part ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับลืม โอเคไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านให้เสร็จเลย เฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ แหม มาบ่อยนะเลยล่ะ มีอะไรกูบ้าง ฉันพ่อมึงเหอะ เฮ้ย อุ้ยมันจะถุยน้ำลายใส่กู โอเคแล้วกัน จบคลิป